สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์เข้าสู่การทำนายดวงใน สาม เดือนแรกของปีขาน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ไตรมาสแรกในปีขานนี้ค่ะ ชาวราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์ดวงชะตาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ การทำนายในวันนี้จะเป็นการทำนายที่ค่อนข้างที่จะละเอียดมากนะคะ จากราศีสิบสองด้านในดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ค่ะ ครบทุกด้านเลยนะคะ ในชีวิตของมนุษย์คนหนึ่ง ที่จะได้รับรู้การทำนายผ่านไพ่ทาโร่ค่ะ ชาวราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาถึง สิบหก กันยาและลัคนาราศีสิงห์นะคะ นำวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดไปผูกดวงแนบลิงก์การผูกดวงผูกลัคนาไว้ให้เรียบร้อยแล้วที่ description ใต้คลิปนี้เลื่อนลงมาดูนะคะ หากใครที่ยังไม่ทราบในเรื่องของลัคนาค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมค่ะ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใคร คนใดคนหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่นะคะ ได้ทำนายดวงชะตาของชาวสิงห์ ไตรมาสแรก จักรราศี นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ค่ะ หน้าไพ่ แสดงการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นะคะ ตำแหน่งแรกค่ะ ที่หนึ่ง ตำแหน่งแรก ลัคนา ชาวราศีสิงห์ได้ไพ่ Queen of Swords นะคะ Queen of Swords คือลักษณะของคนที่ เก่ง อดทน เข้มแข็ง ยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเอง เป็นคนมีภาระ หรืออาจจะ เป็นคนที่อยู่ในสถานะม่ายนะคะ มีภาระที่ต้องรับผิดชอบ ต้องดูแลครอบครัว ดูแลตัวเอง ดังนั้นคุณจึงเป็นคนเก่งคนแกร่งนะคะ และก็เป็นคนที่สู้ชีวิตทีเดียวเลย ชาวราศีสิงห์นะคะ ความเข้มแข็งของคุณจะช่วยคุณนำพาให้พบกับความก้าวหน้า หลุดพ้นจากปัญหาต่างๆ ได้ด้วยความเก่งและเข้มแข็งค่ะ เข้มแข็งเข้าไว้นะคะ ในช่วง สาม เดือนนี้นะคะ คุณจะ พบกับความก้าวหน้า พบกับชีวิตที่มันดีขึ้น เพราะความเข้มแข็งของคุณค่ะนะคะ คุณอาจจะต้องมีภาระรับผิดชอบเยอะหน่อย แต่คุณจะ พยุงตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะคะ ไปได้ด้วยความเข้มแข็งค่ะ กระดุมพระการเงิน การเงินได้ไพ่หกเหรียญ เงินจะมีเข้ามาให้ใช้ให้จ่ายและให้ ไปทำบุญทำทานนะคะ ระวังคนจะมายืมเงินด้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องจ่ายเงินเสียเงินหรือว่านำเงินไปช่วยเหลือนะคะ คนที่ตกทุกข์ได้ยาก การที่คุณจะ ทำบุญนะคะ คุณจะได้รับผลบุญที่คุณได้ทำไป คุณช่วยเหลือเขาไป คุณจะได้สิ่งตอบแทนนะคะ บางทีคุณอาจจะทำบุญหวังผล ช่วยให้ยืมไปแล้ว คุณได้ผลประโยชน์กลับคืนมาก็ได้นะคะ ไพ่ตาชั่งแห่งความสมดุลนะคะ ทำบุญหวังผลหรือว่าให้แล้วช่วยเหลือไปแล้ว หวังว่าจะได้ สิ่งตอบแทนกลับคืนมานะคะ สหัชชะ เพื่อนฝูง เพื่อนฝูงได้ไพ่ Eight of Swords นะคะ เพื่อนของคุณจะเป็นคนเก่ง คนแกร่ง คนที่จะเป็นผู้นำได้ เพื่อนจะช่วยแก้ปัญหาให้ได้ เพื่อนจะมาออกหน้าแทนให้กับคุณได้ ดังนั้นถือได้ว่าคุณมีเพื่อนที่น่าภาคภูมิใจทีเดียวเลยค่ะนะคะ มีเพื่อนเป็นผู้นำ มีเพื่อนเป็นคนเก่ง คนแกร่งนะคะ เป็นหัวหน้าแก๊ง หรือว่าเป็นลักษณะของคนที่มีอำนาจ แล้วก็เป็นคนที่เข้มแข็งมากๆเลย ถ้าคุณต้องการความ support หรือการ สร้างแรงบันดาลใจนะคะ หรือให้กำลังใจเนี่ย เพื่อนคุณเนี่ยสามารถที่จะช่วยคุณได้มากทีเดียวเลยนะคะ เพราะเขาเป็นคนเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวค่ะ พันธุญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องได้ไพ่เก้าเหรียญ ญาติพี่น้องเป็นคนร่ำรวย เป็นคนมีฐานะ เป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ ดังนั้นถือได้ว่าญาติพี่น้องเนี่ยจะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณในเรื่องของการเงินได้ค่ะ ปุตตะบุตรบริวารนะคะ ได้ไพ่แปดเหรียญ บุตรบริวารจะนำโชคลาภเงินทองช่วยเหลือ ในการหาเงินหาทอง หรือว่าอาศัยแรงของบุตรบริวารในการหาเงินหาทอง ประกอบธุรกิจการงานสัมมาชีพได้ บุตรบริวารขยันขันแข็งนะคะ ก็ถือได้ว่าบุตรบริวารดีนะคะ เป็นทรัพย์สินเงินทองช่วยหาเงินหาทองผ่อนแรงได้นะคะ มีได้โชคจากบุตรบริวารด้วยค่ะ อลินะคะ อลิหรืออุปสรรคต่างๆ ได้ไพ่ The Devil แน่นอนค่ะ คุณมีคนอิจฉา คุณมีคนปองร้าย คุณมีศัตรูที่จะจ้องทำร้ายคุณ ดังนั้นให้ระมัดระวังป้องกันตัว อย่าประมาทนะคะ คอยระมัดระวัง อย่าหลงเชื่อคนง่าย อย่าไว้ใจใครง่ายๆ ให้ระแวงเอาไว้ก่อน ถ้าใครที่ดู ไม่น่าไว้วางใจหรือว่าไม่ใช่คนสนิทนะคะ อย่าไปเชื่ออะไรให้มากนัก ฟังหูไว้หู ระวังจะถูกหลอก ระวังจะถูกแทงข้างหลังนะคะ ระวังจะถูกนอกใจ ระวังจะถูกทำให้เสียเงินเสียทองเสียอกเสียใจ หรือเสียโอกาสต่างๆนะคะ ระวังจะถูกโกหกหลอกลวง ทำให้ต้องลุ่มหลงมัวเมา หรือไปติดยงติดยา ติด บุหรี่ติดเหล้านะคะ ติดการพนันต่างๆนะคะ ดังนั้นให้ระมัดระวังสิ่งที่ไม่ดีนะคะ อบายมุขความชั่วร้ายต่างๆที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณจะต้องเสื่อม ถอยลงไปด้วยนะคะ ปัตตานิคู่ครองคนรักนะคะ หรือหุ้นส่วนได้ไพ่ Wheel of Fortune โอ้หุ้นส่วนคนรักเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ได้ไพ่โชคนะคะ ถ้าใครที่คู่ครองนะคะ ไม่ดีมาก่อน อาจจะขี้เกียจ อาจจะสร้างหนี้สร้างสินนะคะ สร้างความทุกข์กายทุกข์ใจเป็นคนไม่ดีต่างๆนะคะ เขาจะเปลี่ยนดีขึ้น ในช่วงสามเดือนนี้จะมีอะไรมาทำให้เขาเปลี่ยนไปนะคะ ดีขึ้นนะคะ จะมีชีวิตที่มันขยันขันแข็งนะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามา ชีวิตมีความสำเร็จ ชีวิตมีสิ่งที่จะเอื้ออำนวยให้เกิดความสะดวกสบายนะคะ คู่ครองคนรักเป็นโชคเป็นลาภ คู่ครองคนรักจะนำสิ่งดีๆมาให้นะคะ อาจจะมีอะไรแปลกๆเข้ามาเซอร์ไพรส์นะคะ ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า อืม เขามีการพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้น หรือเขาอาจจะให้โชคให้ลาภคุณนะคะ คู่ครองคนรักอาจจะเป็นสายเปย์ให้โชคให้ลาภ ให้ของรางวัล ให้ของถูกใจนะคะ หรือพาคุณไปเดินทางท่องเที่ยว พาคุณไปดูสิ่งอะไรที่เป็นที่น่าพึงพอใจนะคะ หรือจะพาคุณไปดูที่ดูทาง ไปดูอนาคตร่วมกันนะคะ ดังนั้นถือได้ว่า คู่ครองคนรักนะคะ ของชาวราศีสิงห์เนี่ยในช่วงสามเดือนนี้จะดีขึ้นนะคะ จะเป็นโชคเป็นลาภให้กับคุณ จะนำพาคุณไปเกิดความก้าวหน้าประสบความสำเร็จรุ่งเรืองนะคะ ชีวิตที่ดีขึ้นในเรื่องของคู่ครองคนรัก หรือว่าหุ้นส่วนต่างๆนะคะ มรณะ สุขภาพ สุขภาพได้ไพ่ Strength คุณจะเข้มแข็งนะคะ ภูมิคุณจะเข้มแข็ง คุณอาจจะได้รับวัคซีนครบแล้วนะคะ สองโดสหรือสามโดสก็ตามนะคะ ดังนั้นถือได้ว่าคุณมีสุขภาพร่างกายที่เข้มแข็งนะคะ มีภูมิต้านทานดี แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คืออย่าเผลอเรอ อย่าละเลยนะคะ จะต้องดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้เข้มแข็ง ให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ อย่าทำอะไรที่มันเสี่ยงจนเกินไปนะคะ มีการ ระมัดระวังป้องกันออกกำลังกายดูแลสุขภาพนะคะ กินวิตามินนะคะ แล้วก็เสริมอาหารต่างๆเข้าไปกินอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ดังนั้นพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆเนี่ยหมั่นเติมเข้าไปนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะร่างกายแข็งแรงแต่ก็อย่าเผลอเลอนะคะ อย่าละเลยที่จะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ บางทีคุณอาจจะมีในเรื่องของความเหนื่อยล้าเหนื่อยอ่อน เพราะบางทีคุณอาจจะตรากตรำทำงานหนักหรือรับผิดชอบเยอะ หรือต้องใช้ความคิดใช้สมองในการคิดต่างๆเยอะนะคะ เลยทำให้อาจจะมีเรื่องของความเครียดต่างๆด้วยนะคะ ความอ่อนเพลียความเครียดนะคะ แล้วการใช้แรงมากจนเกินไป อันนี้จะเป็นอุปสรรคในเรื่องของสุขภาพกับคุณค่ะ ต่อไปนะคะ สุภะ สุภะความสุขความสำเร็จของคุณมีแน่นอนค่ะ คุณจะพบกับความสุขและความสำเร็จนะคะ จากธุรกิจการงานหรือสิ่งที่คุณลงมือทำนะคะ สิ่งที่คุณตั้งใจ สิ่งที่คุณโฟกัสกับมัน คุณจะพบกับความสุขและความสำเร็จ อะไรที่คุณลงมือทำ มันจะไม่สูญสลายหรือมันจะเป็นผลที่ดีตอบกลับมา ดังนั้นขอให้มีความตั้งใจนะคะ มีเป้าหมายมุ่งมั่นทำในสิ่งใดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนก็ดี การงานก็ดี หรือความมุ่งมั่นในชีวิตก็ดีนะคะ ตั้งเป้าไว้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะไปให้ถึงกับเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ได้นะคะ ดังนั้นมีเกณฑ์ที่จะพบกับความก้าวหน้า พบกับความสุข พบกับความสำเร็จอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าทำอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ตั้งใจจริงนะคะ แล้วก็มีความขยันขันแข็งหมั่นเพียรเพียรพยายามทำให้สุด แล้วคุณจะพบกับความสำเร็จและความสุขอย่างแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะ กรรมะการงาน การงานจะต้องจริงจังนะคะ จะต้องจริงจังกับการงาน อย่าทำอะไรเหลาะแหละ ละหลวมนะคะ ความเป็นคนมีเหตุผลแล้วก็ตัดสินใจอย่างเฉียบขาด แล้วมีความเฉียบแหลมในเรื่องของการงานนะคะ ความเป็นผู้นำของคุณนะคะ ความเอาจริงเอาจังของคุณจะทำให้คุณเนี่ยก้าวหน้าในอาชีพการงานนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือหนุนให้ก้าวหน้าขึ้นเป็นระดับหัวหน้าหรือผู้บริหารได้ หรือคุณจะเป็นเจ้าของกิจการ ซึ่งมาจากความมานะบากบั่นความเพียรพยายามของตัวคุณเองค่ะ ลาภะลาภผลนะคะ คุณอาจจะได้โชคจากการเดินทางนะคะ ดังนั้นอาจจะเสี่ยงโชคได้นะ เวลาเดินทางไปไหนนะคะ ในช่วง สาม เดือนนี้ก็ลองเสี่ยงโชคหรือว่าลองที่จะเอาเลขจากยวดยานพาหนะที่คุณเดินทางไปนั้นนะมาลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากการเดินทางนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะได้โชคจากการที่จะไปเสาะแสวงหาโอกาสในต่างที่ต่างแดนนะคะคุณเดินทางไกลไปนะคะ ใน ต่างประเทศไปทำงานต่างประเทศนั่นคือถือได้ว่าคุณไปหาเงินง่ายขึ้นมีโชคมีลาภจากการเดินทางจากการจากบ้านจากเมืองนะคะถือได้ว่าโชคลาภมาจากทางไกลบางคนนะคะโชคลาภมาจากต่างประเทศอ่ามีมีคู่ครองคนรักนะคะมีสายฝอคอยเปย์คอยโอนเงินส่งเงินมาให้ก็เป็นไปได้โชคลาภมาจากการเดินทางโชคลาภมาจากทางไกลจากการจากคนไกลก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะวินาศความเสียหายระวังจะเสียโอกาสหรือเสียเงินเสียทองเสียเงินก้อนใหญ่นะคะต้องระมัดระวังนะคะดังนั้นเเกณฑ์ที่จะเสียเสียเงินเสียทองจากเงินก้อนใหญ่ได้มันก็จะมาจากตรงนี้นะคะดังนั้นการที่คุณน่ะ ไปหลงเชื่ออะไรใครง่ายๆนะคะคุณอาจจะเสียเงินให้กับเขาได้นะคะการโกหกหลอกลวงนะคะการที่มีคนมาต้มตุ๋นหลอกลวงหรือว่า ชกชวนคุณไปในทางที่ไม่ดีร่วมเล่นหุ้นเล่นการพนันนะคะหรืออะไรที่เป็นเรื่องของอบายมุขต่างๆมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินก้อนใหญ่ก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ไว้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการอขอไพ่ได้ช่วย ทำนายค่ะ ไพ่อยากจะแนะนำคำแนะนำอะไรจากไพ่เบื้องบนต้องการอยากบอกอะไรอยากทำนายอะไรเพิ่มเติม ชี้แนะอะไรให้กับชาวราศีสิงห์บ้าง ผ่านหน้าไพ่ค่ะ คำแนะนำจากไพ่ให้กับชาวราศีสิงห์ ค่ะ ดวงการเงินของชาวราศีสิงห์เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะร่ำรวยได้เป็นเศรษฐีได้มีเงินเข้ามานะคะแต่ว่าต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเงินนะคะเพราะมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินจากความรู้เท่าไม่ถึงการนะคะเสียเงินเพราะว่าเราไปเสีย รู้คนอื่นเสียเงินเพราะว่าเราเนี่ย อ่อนกว่าเขานะคะเขาฉลาดกว่าเราเขาเก่งกว่าเราเขาแกร่งกว่าเราดังนั้นมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินเพราะความพลั้งพลาดพลั้งเผลอรู้เท่าไม่ไม่รู้เท่าทันหรือว่าเอ่อรู้ รู้น้อยกว่านะคะก็มีเกณฑ์อาจจะต้องผิดหวังนะคะเสียอกเสียใจเพราะว่าทำให้การเงินเนี่ยมันจะเสียหายเพราะความขัดแย้งได้ด้วยนะคะก็เอาเป็นว่า เงินเนี่ยมีเข้ามาร่ำรวย แต่ต้องระมัดระวังนะคะ อย่าไปผลีผลามตัดสินใจในเรื่องของการลงทุนอะไร เพราะสถานการณ์มันดูผันผวนไม่น่าไว้วางใจ อย่าไปสร้างความขัดแย้งอะไรกับใคร เพราะอาจจะเกิดการขัดผลประโยชน์ ทำให้เราต้องเสียเงินเสียทอง จ่ายเป็นค่าตอบแทน จ่ายเป็นค่าทำขวัญต่างๆนะคะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการที่จะต้องเอ่อเสียเงินเสียทอง เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการของเรานะคะ ต่อไปค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเลิกแล้วก็ได้พบรักใหม่นะคะ ใครที่กำลังที่มีสถานการณ์ดูว่าเอ่อความรักมันดูไม่มั่นคงละ มันรักๆเลิกๆ มันทะเลาะกันบ่อย มันมีความขัดแย้งกันบ่อย หรือว่ามันมีเรื่องของการนอกใจกันนะคะ ใครที่มีสัญญาณแบบนี้มาเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะจบในเรื่องของความรักนะคะ จบแล้วคุณจะพบกับรักใหม่นะคะ บางทีอาจจะแบบว่าจบปุ๊บเนี่ยต่อได้ใหม่เลยนะคะ ได้พบคู่ครองต้องใจ ได้พบรัก Lucky in Love นะคะ เป็นโสดแบบกระทันหันแล้วคุณก็เจอคนใหม่เลยนะคะ ดังนั้นคุณจะ move on ได้เร็วมากนะคะ ดังนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะต้องจบ จบลงในเรื่องของความรักนะคะ หรืออาจจะต้องสูญเสียของรัก แต่คุณจะได้ของใหม่มาทดแทนนะคะ ที่คุณภาคภูมิใจ ที่คุณพึงพอใจ แล้วก็มีความสุขนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะว่าเรื่องของ connection ในการทำงานเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ดังนั้นในการในการที่คุณจะสร้างสัมพันธภาพที่ดีนะคะ พันธมิตรที่ดีในเรื่องของการงานหรือธุรกิจหรือการเรียนก็ตามเนี่ยนะคะ คุณควรที่จะมีเรื่องของความเอ่อ ครีเอทีฟ ความประนีประนอมนะคะ แล้วก็เอ่อคำพูดคำจาที่ดีนะคะ พูดจาที่เป็นปิยวาจากับเพื่อน กับคนร่วมงาน กับ connection กับลูกค้านะคะ ต่างๆ เพราะว่าผลจากการที่คุณเนี่ยเอ่อเป็นคน nice เป็นคนที่เอ่อดีแบบนี้นะคะ แล้วมีสัมพันธภาพที่ดีกับ connection ของคุณเนี่ย มันจะช่วยส่งเสริมทำให้ธุรกิจการงานหรือการเรียนของคุณ มันมี มันมีความก้าวหน้า มันจะได้รับผลดีนะคะ ดังนั้นทำอะไรที่ดีๆไว้เนี่ยนะคะ คุณจะได้รับผล งอกงามจากสิ่งที่คุณทำนะคะ คุณปลูกถั่วคุณก็ได้กินถั่ว คุณปลูกงาคุณก็ได้กินงา ดังนั้นให้หมั่นทำดีเอาไว้ ทำดีกับเพื่อนฝูง ทำดีกับญาติพี่น้อง ทำดีกับ connection ลูกค้านะคะ แล้วก็คนใกล้ชิดของคุณเอาไว้นะคะ แล้วคุณจะได้รับการร่วมมือที่ดีนะคะ ความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ การอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ ช่วยเหลือจากคนแวดล้อมของคุณได้เป็นอย่างดี ให้รักษา connection เอาไว้นะคะ พูดดีทำดีคิดดีนะคะ แล้วคุณก็จะเป็นคนที่ได้รับสิ่งดีๆ ตอบแทนจากคนรอบข้างจากสภาพแวดล้อมของคุณนะคะ เอาละค่ะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ใน Channel นาย Tarot Payakon by kru.A ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ ขอให้ชาวสิงห์ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ